สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานเราพามาเหมาสูบบ่อจับปลาในราคา 2,000 บาท นี่นะครับ อยู่ติดกับบ่อเมื่อวานเลยนะครับ อยู่ติดๆกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าบ่อนี้เราจะขาดทุนหรือว่ากำไรนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับ น้ำแห้งแล้วนะครับ ปลามีนิดเดียว จับ 5 นาทีก็น่าจะหมดแล้วครับ จับเลย จับเลย ลุยเลย จับเลย จับเลย
ยาว ยาวเล็ก อะไรเนี่ย
จระเม็ด จระเม็ด จระเม็ด
จระเม็ด จระเม็ด
โอ้โห ปลาขาวใช่ไหมเนี่ย ปลาสร้อย
ปลาสร้อย ปลาสร้อย สร้อยตัวใหญ่
เออ ปลาไหนก็ตัวน้อย
ปลามีน้อยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ น้อยกว่าเยอะ สายงาม ปลานิลสายงาม นะ เออ อ่ะ สาย
ปลานิล
ปลานิลดำ ปลานิลดำ
โอ้ ปลานิล ปลานิล ปลานิล
ปลานิลตัวใหญ่
โอ้ ฤทธิ์เยอะจริงๆฤทธิ์เยอะจริงๆ ใส่ไปแล้ว
เล็กสมบูรณ์
ปลาอะไร โอ้ปลานิลสายงามอีกแล้ว ตัว5-6 ขีด
จระเม็ด
แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเจ้าของบ่อเขาจะดูให้ตามความเหมาะสมนะครับ
นี่ปลานิลตัวใหญ่
เกือบโลเกือบโล
ปลาในทอง
โอ้โห
เจ้าหนองเจ้าหนอง
เจ้าหนอง
ปลาเครื่องบิน
โอ้ปลานิลนู่น
ปลานิลตัวใหญ่ปลานิลตัวใหญ่ไม่ได้ตัวใหญ่ครับ
โอ้จระเม็ดเอ้ยอะไรปลาเพี้ย
ไม่ใช่ ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ยเหรอ
ไหนโชว์กล้องหน่อย
โอ้
ดูล้างดีๆล้างดีๆด้วย
ใจเย็น ปลาในกับตัวน้อย
เสียดายมีตัวเดียว
ไม่มีอยู่
เอามีอีกเหรอ เออ ถ่ายปกต้องถ่ายปกสวยๆด้วยปลาเพี้ยนี่แหละ
หมูแล้ว
มีที่หัวกะโหลกไง
อ๋อ
มีอยู่ ไม่มีอะไรแล้ว
ตะเพียนมีแค่นี้เหรอ
หมดแล้วเหรอ
คลิปนี้นี่ได้แค่10 นาทีเลยมั้ง
สร้อย
สร้อยสายงาม
ปลาลิ้มยังมาข้างกูเนาะ ใส่ขโมยไปแน่ๆเลย เนาะ
ที่นี่ก็มี <coughs> จับเลย
ปลานิลปลานิล
โอ้ปลานิลตัวใหญ่ เกือบโลเกือบโล ปลานิลสายงามอ่ะดูเกือบโล
ตกลงก็
ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ว โดนนะ ปลาอะไรไม่รู้
โอ้ ต้นหอ
ปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลานิลสายงามอยู่ เตนุ่น รวมปลาทั้งหมดน่าจะมี 15-20 โลได้ สุดยอด
เจ้าของบอกว่าเสียใจเนาะ
แป๊บเดียวครับหมดละ <laughs>
กี่นาทีอ่ะ
อืม
ตัว
แล้วผมต้องดูเฟซนี้ตัวนึงอ่ะ
โอ้
ไปไหน
เมื่อวานหนึ่งตัวเหรอ ไม่เดี๋ยวพอ
อืม ปิดฉากด้วยปลาช่อนตัวนี้แหละมั้ง
ยังมันบินมาพันได้อ่ะ
อ๋อ
ลองหารอบๆหัวกะโหลกดู มันน่าจะมุดอยู่มั้ง มันไงว่าละ โอ้ ปลานิลทอง ทองทองเลยอ่ะ
ปลานิลเหรอ
ใช่ไหม ใช่กะ ทับทิมเหรอ ไม่รู้อ่ะ
น่าจะปลานิล
อืม
ไม่รู้จะหาอะไรแล้ว หมดแล้ว เนี่ยก็ไม่มี หนีหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ เก็บของ เก็บเครื่อง มา เก็บของ เทรวมก็ได้ ปลาไม่เยอะ
โอ้ โอ้ โอ้
ข้างหลังโดดออกเลย
ไป ขึ้น ขึ้นมาดีกว่า เอ้ย นี่ก็ของมา
หมดละ รอบนี้หมดบ่อละ เหลือแต่ปลาซิว ขึ้นบ่อครับ ขึ้นบ่อละ ไม่มีปลาละ เบอร์นะ เบอร์ เบอร์ เบอร์
กำลังใจ